ตื่นใหม่อยู่ มาหนึ่งอะ
นี่คือใบหน้าของผม ที่กำลังมึนงงว่าแม่ของผมพาผมขับรถขึ้นดอยมาเป็นระยะทางกว่า 6 กิโลทำไม ตอนนี้ท้องไส้ผมปั่นป่วนไปหมด ตับไตไส้พุงผมตอนนี้อยู่กลับด้านหมดแล้วนะ ขึ้นดอยมาไกลมาก ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ทรายกับดินแดง ตอนนี้แม่ก็นำไปนู่นแล้ว ผมยังงงอยู่ว่า ทำไมต้องขับมาไกลขนาดนี้นะเป็นระยะทางที่ไกลมาก รู้สึกว่าขับรถขึ้นดอยมาจนเหนื่อยเลยทีเดียวนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Rikimaru through the Wind วันนี้เราตามแม่มาไม่รู้แม่มาพามาที่ไหน ไฮเดรนเยียซัง ณ chiangrai ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย สวนดอกไม้ท่ามกลางหุบเขา มีค่าเข้าชม 100 บาท และคุณจะได้รับน้ำเปล่าฟรี 1 ขวด ข้างบนนี้ไม่มีคาเฟ่นะ ไม่มีอะไรกิน กินมาจากข้างล่างก็จะดี เด็กเล็กเข้าฟรีนะจ๊ะ หลังจากที่นั่งรถมาไกล ก็จะมีที่ให้เราได้นั่งพักตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ยังดี เพราะว่า ผมท้องไส้ปั่นป่วนมาก เราก็ต้องมานั่งพักตรงนี้ก่อน มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ให้เด็กสำหรับเด็กได้วิ่งเล่นได้หวาดเสียว เพื่อที่จะให้เด็กได้ตกลงไปได้ นะ <laughs> เดี๋ยวคานไปดูหน่อยซิว่าแม่พามาดูอะไร อุ๊ยดูตรงนั้นสิแม่กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ ยายก็จะเอาน้ำให้กินอยู่ได้ โอ้ยตรงนู้นก็น่าไป แต่ว่าเส้นทางมันชันนะผมก็จะให้พ่อผมอุ้มไป ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะ ตกกระไดกิ้งอล่อนอล่อนลงดอยไปก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวดู พ่อผมเอาผมมายกไปยกมา ผมไม่ชอบถ่ายรูปเลยเอ้ยขัดขืนขัดขืน ไม่อยากถ่าย แล้วพ่อก็ต้องอุ้มผมเดินไปต่อเพื่อที่จะได้ภาพสวยๆงามๆสักรูปหนึ่ง เป็นสิ่งที่ลำบาก แต่ว่าผมไม่ชอบถ่ายรูป มาทำไมก็ไม่รู้ที่แบบนี้วิ่งเล่นก็ไม่ได้อันตรายอีกต่างหาก ดูจากใบหน้าของพ่อและแม่ผมแล้วมีความสุข แต่ยกเว้นผมคนเดียว และเขาก็หามุมถ่ายรูปมุมมหาชนกันต่อไป ในขณะที่ผมนั้น จะหาที่เล่นใหม่ๆเดี๋ยวจะวิ่งลงไปข้างล่างมาลงข้างล่างนี่มายาย เราจะไปทางนู้นดูตรงนี้น่าวิ่งจังเลย เนี่ยมาทางนี้กันเร็ว ปล่อยให้พ่อกับแม่ มาทำธุระของมันไปนั่นแหละผมจะมาทางนี้แล้วยายรีบๆมาหน่อยเร็ว ด้วยขาอันสั้นๆของผม การจะเดินลงบันไดสูงๆแบบนี้ผมต้องมีคนช่วยไม่งั้นผมจะเอาหน้าทิ่มลงไปแล้วก็กลิ้งตกลงไปได้เพราะว่า ดอยแห่งนี้นั้นมีความสูงชันมาก ถ้าผมเผลอตกลงไปแล้วก็รับรองว่าผมต้องกลิ้งลงไปตรงตีนดอยนู่นเลยนะ พ่อแม่ของผมอาจจะไปตามหาผมไม่เจอเลยทีเดียวเอ้ย แต่ผมก็ อยากจะวิ่งจริงๆนะ แต่ลองปล่อยมือยายดูแล้วดูเหมือนจะไม่ไหว ผมเห็นของเล่นผมอยู่ตรงนั้น เจ้าชิงช้านั่นเองผมจะไปนั่งเจ้าชิงช้า นี่ก็คือชิงช้าที่เอาไว้ใช้สำหรับการถ่ายรูปเพื่อความสวยงามแต่ทว่า <laughs> มาดู ไม่สามารถแกว่งไกวได้อย่างจริงจังได้งั้นผมจะไปเล่นทางอื่นดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบที่นี่เท่าไหร่เพราะว่ามันเดินยากลำบากและมันชันผมไม่สามารถวิ่งเล่นได้แล้วผมจะไปเด็ดดอกไม้จะไปตะลุยสวนพวกนี้ก็ไม่ได้ยายก็คอยห้าม แล้วแม่ก็ยังจับผมมานั่งเก้าอี้ให้ผมมาทำท่าทำทางอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่มีความสุขเลยผมอยากจะไปเล่นแล้วผมจะลงอ่ะ แล้วแม่ก็ยังจะเอาดอกไม้มาให้ผมถืออีก เอาผมลงก่อนเอาผมลงก่อน และนี่ก็คือบรรยากาศของทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียซังนะทุกคน นี่ก็คือ สถานที่ที่อยู่บนดอยสูงสูงมากครับ รถเก๋งขึ้นมาได้ถนนดีนะ แต่ว่ามันขึ้นมาไกลมากอ่ะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปคู่กับดอกไฮเดรนเยียนี้ที่ปกติแล้วคนจะมาช่วงปลายปี แต่ว่าผมนั้นมาตอนช่วงต้นปีช่วงต้นเดือนมกราสภาพดอกก็เลยเหี่ยวๆไปนิดนึง ขนาดของมันก็จะเป็นส่วนที่กว้างประมาณเท่านี้แหละนะทุกคนนะ กว้างประมาณเท่านี้ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ดอกไม้ก็สวยอยู่ แต่ว่าอยู่ไกลอ่ะ อยู่ไกลเกิน ค่าเข้า 100
เจ็บก้ามีกระ
แล้วแต่พิจารณาว่าจะมาหรือเปล่า กันเอาเอง ข้างบนไม่มีอะไรกินนะ ถ้าใครหิวก็อย่าลืมเอาของกินมาด้วย ผมบอกไว้ก่อนนะครับ มีน้ำ1ขวด เส้นทางก็ทรหดพอสมควร เพราะมันขึ้นดอยคดเคี้ยว แล้วก็ชันไกลมากนะ ไกลมากอะ ขึ้นมาประมาณ 6-7 กิโลกว่าจะมาถึงอะ แต่ว่าถนนคอนกรีตเป็นเส้นทางที่ดีหมด ต้องขับรถข้าม ฝายข้ามน้ำมานะครับ อย่าตาม GPS ขึ้นดอยไปนะ เพราะว่า GPS มันพาขึ้นดอย เพราะมันคำนวณแล้วมันไม่สามารถข้ามน้ำได้ แต่จริงๆมันสามารถขับรถข้ามฝายได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ เดี๋ยวชมภาพสวยๆ เพื่อหลอกล่อให้คนขึ้นมา กันก่อน เราจะไม่ยอมเสียเปรียบคนเดียวนะ ทุกคนดูรูปสวยๆกันไป แล้วก็เพื่อเพิ่มกิเลสจะได้แบบขับรถขึ้นดอยไป เพื่อผจญกับความยากลำบาก เพื่อจะไปดูสวนดอกไม้เล็กๆบนภูเขา โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอผมใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ